โคล่านอนให้แม่แปรงขนนะคะ แม่แปรงเลยครับ แม่แปรงขนเลยครับ แต่อย่าโดนจู่ผมนะครับแม่ครับ อย่าโดนไข่ผมนะครับว้ายไข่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 อ่ะ แม่แปรงตามสบายเลยครับ แต่อย่าโดนไก่ผมนะครับ โดนไก่ผมไม่ได้นะครับเพราะผมมีลูกไม่ได้ครับ โคล่า ลูกชายโคล่าขี้อ้อนมากเลย แปรงขนต้องแปรงท่านี้นะคะ ยืนแปรงไม่ได้เลยบนโต๊ะไม่ได้ จะมาเกาะ จะมาเกาะแม่ตลอดเลย ติดแม่มากเลย ว้า โคล่าเองค่ะ ผลงานโคล่ามีเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวโคล่าจะถ่ายคลิปคู่กับลูกชายสีครีมเหมือนโคล่านี่แหละครับ ลูกชายกับลูกสาว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ โคล่าเด็กขี้อ้อน เอ้า คอฟฟี่ด้วย คอฟฟี่ก็ขี้อ้อนเหรอคะ <laughs> โคล่า คอฟฟี่มาแย่งซีนละ เอาไงดีเนี่ย คอฟฟี่ คอฟฟี่มาแย่งซีนแล้วก็ไปแล้วโคล่าเอาไง เอาไงครับ เอาคอฟฟี่มาอีกแล้ว <laughs> ปล่อยมันเลยแม่ ปล่อยมันเลย ไอ้คอฟฟี่ ไอ้คอฟฟี่หน้ามันไม่สวยเท่าผมอะแม่ ผมหล่อกว่าแม่ ไม่สนใจคอฟฟี่หรอกแม่ ขอให้แม่ลูบท้องผมอย่างนี้ผมนอนได้ทั้งคืน มีความสุข ความสุขของพี่โคล่าค่ะ เอ๊ะ ไหนไหนไหนขอมือด้วย ขอมือด้วย เดี๋ยวแม่แปรงขนให้ก่อนเนาะ แปรงขนก่อนแล้วตัดเล็บเนี่ย ตัดเล็บด้วยเนี่ย แม่ตัดเล็บให้ผมด้วยครับ แล้วก็ตัดขนอุ้งเท้าครับ อืม ไอ้จูจูนี่ก็โอ้ยจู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  วาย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  บายบายครับ โคล่านอนฟินฟินก่อนนะคะ บายบายครับ แม่ลูบท้องให้อีกหน่อยครับ แล้วครับแม่ครับ กำลังบายเลยครับ กำลังจะบายเลยครับ โคล่า <laughs>